AI คงจะไม่มาแย่งงานคน แต่คนที่ใช้ AI เป็นจะมาแย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็น องค์กรธุรกิจที่ใช้ AI เป็น ก็จะชนะองค์กรธุรกิจที่ใช้ AI ไม่เป็น กระทรวงที่ใช้ AI เป็น ก็จะก้าวหน้ากว่ากระทรวงที่ใช้ AI ไม่เป็น และในที่สุดแล้วประเทศที่มี AI User ก็จะก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าประเทศที่ไม่มี AI User และวันหนึ่งเราก็จะไม่ เข้าใจว่าทำไมจู่ๆบางประเทศที่เราคิดว่าอยู่ข้างหลังเรา ถึงแซงหน้าเราไปอยู่ข้างหน้าได้ เพราะเขามี AI User อยู่ในตัวว่าโลกมันปรับเปลี่ยน และประเทศไทยทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมต้องปรับเปลี่ยนเป็นอย่างมาก ประเทศไทยยังมีการแบ่งกระทรวงทบวงกรมเป็นไซโลอยู่อย่างที่เห็น แต่ว่า New Technology หรือ Technological Disruptions นั้นมันไม่ได้แบ่งตามกระทรวง มันไม่ได้แบ่งตามกรม ปัญหาก็คือว่าเราจะสร้างผู้บริหารอย่างไร ที่จะสามารถให้ AI นั้นขับเคลื่อนทุกกระทรวงทบวงกรม และทำงานร่วมกับภาคเอกชน ให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ทำอย่างไรที่เราจะสร้างคนไทย ที่เราจะสร้างบัณฑิต ที่เราจะสร้างนักศึกษาที่จบมาแล้ว 5 ปี แต่ 5 ปีนั้นที่เขาจบปริญญาตรีมายังไม่มี AI ยังไม่มี generative AI นั้นเราก็ต้องทำ reskill upskill new skill ต้องทำหลักสูตรในการปรับทักษะเพิ่มทักษะ มีทักษะใหม่ ๆ ให้กับเขา เราได้ปรับ ทักษะให้กับ คนไทยที่สูงอายุ เพราะเราอยู่ใน Aged Society เพียงพอหรือยังเพื่อให้คนสูงอายุกลับเข้ามาสู่ตลาดแรงงานได้ แบบที่สิงคโปร์แบบที่จีนแบบที่ญี่ปุ่นทำ